ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม วันนี้ผมก็มาดูรถนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับผม วันนี้ก็มีงานอีกครับ งานด่วนเข้ามานะเพื่อนๆ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถ ไปเป็นเพื่อนกันเลยครับ ครับผมก็เป็นตัว Isuzu ปี 61 นะครับเพื่อนๆ ตัว 345 นะครับผม ก็เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 นะครับ ผม มาดูเช็ค เบื้องต้นหมดแล้วนะเพื่อนๆ ทั้งภายนอกทั้งภายในนะครับผมก็ เสียงเครื่องดีน้ำไม่ดันครับ เกียร์ low high โอเคนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพภายนอกนะเพื่อนๆ นี่นะครับ สภาพยางนี่ก็ เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ครับ แต่ผม จับรางวัลได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นจับรางวัลเมื่อตะกี้เนี่ยครับ จับรางวัลใหญ่ได้เปลี่ยนยาง10เส้นนะผมก็เลยทำเรื่องจองเลยนะเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนแรกก็ยังจะกลับไปตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะยังไง เพราะว่ายางมันไม่ได้นะเพื่อนๆดูดิ เห็นปะ เนี่ยครับผมยางมันไม่ได้เลยนะครับ คัสซีอะไรนี่ก็โอเคอยู่นะครับผม เนี่ยยางคือมันไม่ได้เลยไง เนี่ยครับ เมื่อวานนี้ เซลล์เขาก็ จับได้หม้อแบตนะครับวันนี้ก็เป็น ตัว คัสซีก็ประมาณนี้เพาโบกี้ข้างนี้ยังโอเคอยู่นะเพื่อนๆนี่ครับ คัสซีก็สวยๆอยู่นะครับ แต่เพาโบกี้ข้างนี้ก็ คิดว่าน่าจะวิ่งสักประมาณปีหนึ่งครับ ปีหนึ่ง ก็น่าจะได้ทำนะครับผมนี่ครับ นี่ก็เป็น โดยรวมข้างนอกนะครับนี่ครับ คือยางมันไม่ได้นะเพื่อนๆทั้ง10เส้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ คัดซีคัดอะไรนี่ก็ เดิมๆ เพื่อนๆก็อาจจะแปลกใจนะทำไมว่าผมไม่เอา36นะครับ คือ เราต้องเข้าใจในตัวงานก่อนนะเพื่อนๆว่างานเราเนี่ย มันจะอยู่ได้ในระดับเกณฑ์ไหนนะเพื่อนๆค่างวดประมาณไหนที่เราถึงจะไหวนะครับ นี่ครับเครื่องก็ แห้งๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ครับ ก็ เราไม่รู้นะว่า มันจะใช้ดีเหมือน344ไหมแต่ถ้าเราไม่ลองเราไม่รู้นะเพื่อนๆเพราะผมเช็คดูหมดแล้วนะระบบน้ำระบบอะไรเงี้ยครับ ระบบน้ำระบบเกียร์คือผมไล่ดูคร่าวๆหมดแล้วนะ คือว่า ทำงานปกตินะครับ บูทหูนงหูแหนบอะไรนี้ก็ โอเคอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวเขาจะผมสั่งให้เขาเก็บให้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คือตอนแรกอ่ะ ถ้าผมจับยางไม่ได้เนี่ย ผมก็ต้องซื้อยางใหม่10เส้น แล้วก็ให้เขาเก็บเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปิดจระบีล้อพวกลูกปืนอะไรเงี้ยครับ ดูระบบแอร์ระบบไฟอะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ คือดูหมดทุกอย่างนะครับ แต่นี่พอดีผม จับยางได้10เส้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ทุ่นยางไป10นะครับ คู่หน้าเป็น Bridgestone นะครับ คู่หลังจะเป็นยางจีนนะ8เส้น ที่ผมจับได้กี้นี้ ถ้าผมไม่จับรางวัลได้ ผมอาจจะยังไม่เอานะเพื่อนๆ อาจจะ กลับไปนอนคิดว่า344เลยแต่36ผมคิดว่าถ้าเป็นตัว345ผมก็คิดว่า เรื่องเรทน้ำมัน มันก็น่าคงจะไม่หนีกับ344นะ เพราะตัวนี้มันเป็นเฟืองเร็วด้วยไงเพื่อนๆ แล้วมันเป็นรถปีใหม่นะ ผ่อนอยู่ในเกณฑ์ก็ หัวหางคันนี้จะจบอยู่ที่ประมาณ50,000นะเพื่อนๆ ประมาณ50,000นะครับผม ก็อยู่ที่ เต็นท์รถของ KUM นะครับเพื่อนๆ ที่ เยื้องตรงข้ามกับ เขาน้อย ชลบุรีเรานี้นะครับผม ที่ว่าเลยมาจากแยกบ้านบึงมาหน่อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดู ตามที่เขาลงตามเพจก็เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันจะมีหมุดมานะครับผม ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้รถ ทีมงานเถ้าแก่น้อยแล้วก็ทีมงานรถ Profia สายบันเทิง Channel ด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่า ผมจะมีติดอะไรไหมเครดิตอะไรเงี้ย ว่าจะซื้อผ่านไม่ผ่านนะเดี๋ยวเรา มาดูกันอีกทีนึงนะแต่ผมอะ ส่งเอกสารให้ทางเซลล์ดูแล้วนะว่าเอกสารโอเคเขาก็บอกว่าออกได้นะผมก็เลยทำเรื่องจองนะเพื่อนๆ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้รถทีมงาน Profia สายบันเทิง Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ